แต่เราจะมา unbox กันนะครับ กล่องที่เราได้มาล่าสุดของวันนี้ก็คือสิ่งนี้ แต่ สาย 3 ออก 1 นะครับ ก็จะเป็นหัว AV ออกแจ็ค 3.5 1 เส้น แล้วก็ อันนี้เป็นกล่องพักสายนะครับ ขนาด4คูณ4นิ้ว แต่ตัวนี้เป็นแถมนะครับ ร้านใจดีแถมหัวปลั๊กมาให้ แล้วก็มี สาย lan 10 เมตรนะครับ สาย lan 10 เมตร เราจะไว้ต่อกับฮับไปยังห้องขุดบิตคอยน์ของเรา สาย lan นี่มี 4 เส้นนะครับ ก็มี ราคากันหน่อย ราคาเป็นยังไงกันบ้างนะทุกคน ก็ประมาณนี้เนาะ สาย lan เส้นละ160 บาทนะครับ หัว 3 ออก 1 29 บาท แล้วก็กล่อง 47 บาท โอเค เก็บไว้ใช้งานนะครับ เดี๋ยวเราจะแพ็คเก็บไว้ก่อน แล้วพบกับรีวิวครั้งหน้าใหม่นะครับ